สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูกค้าค่ะ อันนี้ลูกค้าชื่อคุณอะไรคะ
คมคมกิจอุปเสนครับ
พี่คมกิจเนาะ
ครับ
เอ่อวันนี้นะคะ พี่คมกิจมารับรถกับทาง Perfect Car เนาะ พี่คมกิจทำอาชีพอะไรคะพี่
อ่าเป็นหัวหน้าเชฟอาหารญี่ปุ่นครับ
เป็นหัวหน้าเชฟร้านอาหารญี่ปุ่นเนาะพี่คมกิจ อันนี้หนูขอสอบถามพี่คมกิจนิดนึงค่ะ ว่าพี่คมกิจอะรู้จัก Perfect Car ได้ยังไงคะ
อ่ามาจาก Facebook ครับผม
แล้วพี่คมกิจรู้สึกไงบ้างคะที่ได้มาออกรถกับ Perfect Car มาเป็นครอบครัวเดียวกับเรา
ครับอ่าเคยไปออกรถมาหลายที่ครับแต่มันออกยาก ก็เลยมาที่ Perfect Car
ค่ะ
รู้สึกว่าออกง่ายมากเลยครับ
ต้องขอขอบคุณพี่คมกิจด้วยนะคะ ที่มาเป็นครอบครัวเดียวกับ Perfect Car ค่ะสำหรับลูกค้าที่ดูอยู่ทางบ้านทาง Facebook นะคะแล้วอยากได้รถไปใช้งานออกรถง่ายๆกับ Perfect Car นะคะ ติดต่อฝนมาได้ที่เบอร์ด้านล่างเลยจ้าสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ